สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ขอเป็นคนดังจักมื้อเด้อพี่น้องเด้อ ที่เป็นคนดังเนี่ยบ่แม่นหยังได้หิวข้าวได้พี่น้อง นะครับผม ดังไฟ ย่างเนื้อแห้งครับ กินเที่ยงครับพี่น้อง ยายเป็นกำลังตำหมักแตงอยู่นะครับพอดีนะครับปิ้งเนื้อแห้งกินกับตำหมักแตงนะครับ พี่น้อง พี่น้องกินข้าวแล้วไปครับนี่ โอ้ยเบิ่งกระท่อมกับบรรยากาศขนาดนี้พี่น้อง หางแน่บ่หางแน่ ซ่องสอเห็นหดดาวเลยพี่น้องเอ้ยพอได้ลบแดดนะครับ แต่ว่าลบฝนนี่ก็ได้อยู่ดอกห้าสิบเปอร์เซ็นต์พี่น้อง ตำหมักแตงตำหมักแตง
บ่เผ็ดบ่
ใส่รส บ่เผ็ดมันบ่แซ่บ ใส่เข้าไปเลยใส่เข้าไปเลย
เปียกไม่หลายมาแซ่บพริกหลายกินไม่ได้
จวดจวดเลย
ไม่ขอตาย
ปิ้งเนื้อก็กำลังจะสุกนะครับ พี่น้องพอดีปิ้งเนื้อสุกก็ตำหมักแตงก็จะแล้วพอดีคือพอดีได้กินเลยนะครับผม ได้การแล้วได้การแล้วพอพอพอ เป็นอย่างไรพี่น้องหน้าตาย่างเนื้อแห้งเป็นตะกินบ่เป็นตะแซบอยู่บ่พี่น้องว่า ทรงคืออยู่เลยเนาะพี่น้องเนาะแม่นบ่
แต่ตำแต่เขาไม่ตำในเดียวนึง คือตำมา
อ่าปลาแดกลงไป พอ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  น้ำปลาจะพอใส่ได้มันจะเค็มเลย
ใส่อันนั้นไหม
ใส่สีสีส้มๆนะใส่เบิดทั้งหลักไปว่า บ่ต้องไปบีบมันหลายมันจะขม โอ้เบิ่งสีสัน จะแซ่บอยู่ดอกคือ สุดยอดละบัดนี้ เอา เอ อาร์ ลงเลย เทเทเท โอ้ย สุดยอดเป็นตาแซ่บอยู่ดอกพี่น้องเลย มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อมากินน้ำกันนะครับ อืม ตำแตง กับปิ้งเนื้อแห้งพี่น้อง
หมกปลาไปดูไหม
โอ้ใหญ่โพดอันนี้ผักข้าวน้อย ขางกันล่างง่างอยู่ แต่กินยากเนาะพี่น้องเนาะ จานมันใหญ่กว่าผักข้าว เปลี่ยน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  นี่พี่น้อง นี่มกปลาซิวมกปลาซิวมกปลาขาว นี่ทอดเนื้อ กินกับตำแตงโอ้สุดยอดเลยนี่พี่น้องมาเลยพี่น้องได้กินน้ำกันนะครับผม มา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 ครับ กินน้ำกัน กินกับข้าวเหนียวพี่น้องโอ้จุดจวดเลยเลยนี่เหนียวก็นึ่งไม่ไหม้พี่น้องคนนะ หลายหัวอยู่ ลงไปพี่น้องข้าวเหนียวเป็นตะเสียบ่ โอ้ร้อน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  ร้อนร้อนร้อนอ้าวเสร็จเรียบร้อยบาทมามากินกันได้พี่น้องเด้อแซ่บๆจวดๆน้ำกันนะครับ จวดจวดแซ่บแซ่บมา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 ครับผม